จุดเดือดจุดหลอมเหลวของน้ำค่ะลูก จุดเดือดจุดเยือกแข็งละกันใช้คำนี้ จุดเดือดคือ หนึ่งร้อย องศา ถูกไหมคะ จุดเยือกแข็งคือ ศูนย์ องศา อย่าลืมนะ เพราะฉะนั้นจุดเยือกแข็ง พี่นิ้งจะเขียนเป็น เอฟ พี ย่อมาจาก freezing point นะคะ freezing point คือ ศูนย์ องศาเซลเซียส ถามว่าอันนี้โจทย์จำเป็นต้องบอกเราไหมลูก บางคนบอกว่าพี่นิ้งคะก็โจทย์เขาไม่ได้ให้จุดเยือกแข็งมาหนูไม่รู้ หนูต้องรู้ค่ะลูก เพราะว่ามันคือน้ำนะคะ น้ำมันจะมีจุดเยือกแข็งเป็นศูนย์นะคะ คราวนี้ การที่เขาเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สี่ ตรงเนี้ย อันเนี้ยก็คือ delta T ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่อง colligative เนี่ย สูตรที่เขามีก็คือ delta T เท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง ส่วนด้วยมวลโมเลกุลคูณ หนึ่งพัน นะคะลูก หาร ดับเบิลยู สอง คูณค่า K เนื่องจากมันเป็นจุดเยือกแข็งตรงนี้พี่เลยให้เป็น เค เอฟ นะคะ เป็น เค เอฟ คราวนี้ลองทวนนิดหนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง คืออะไรลูก ดับเบิลยู หนึ่ง คืออะไร อ่ะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะ ดับเบิลยู หนึ่ง คือมวล ถูกไหมคะลูก มวลของอะไร มวลของตัวถูกละลาย มวลของตัวถูก ขอเขียนแค่นี้นะ มวลของตัวถูก เป็นกรัม ดับเบิลยู สอง คือมวลของตัวทำ มวลของตัวทำละลาย เป็นกรัมเช่นกันนะคะ ค่า K คือค่าคงที่ของจุดเดือดและจุดเยือกแข็งนะคะ แล้วก็ delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจะต้องมีค่าเป็นบวก ย้ำนะ จะต้องมีค่าเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ delta T ที่เราได้ก็คือจะเป็น ศูนย์ ก็คือจุดเยือกแข็งของน้ำ ลบ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สี่ นั่นเอง ตรงนี้เราก็จะได้เป็น อ่ะ ขอเขียนต่อตรงนี้นะ ศูนย์จุดเจ็ด